สวัสดีครับ พบกับ BOY ยอดศิลป์นะครับ วันนี้เรามาอยู่ตรงโตโยต้าบัสศูนย์โตโยต้าบัสนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเขามีแนะนำว่า มาโตโยต้าบัสคุณมีชั้นที่อ่านหนังสือ แล้วก็ศูนย์บริการฟิตเนสได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปศูนย์บริการฟิตเนสกันดีกว่า เราต้องมีใบนี้นะ แล้วไปบอกเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ อ่า ขึ้นไปฟิตเนสครับ <laughs> เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วลงมาแล้วขึ้นไม่ได้ นี่ครับ เราก็เอาใบเสร็จไปบอกพี่พนักงานเขา แล้วเราก็ขึ้นไป เดี๋ยวเขาจะพาเราขึ้นไป
ชั้นห้านะคะลูกค้า
ชั้นห้าครับผม ขอบคุณครับ นี่ครับ เขาก็จะมาทำแต้มบัตรให้เราที่ขึ้นไปชั้นห้า เพราะว่าเมื่อกี้ผมขึ้นไปห้องสมุดใช่ไหมฮะ ชั้นสาม แต่ผมจะกดขึ้นไปชั้นห้า คือไม่ได้ คุณต้องแต้มบัตร ต้องไปบอกพี่พนักงานเขาอะครับ ก็คือ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู เพราะว่าผมเดี๋ยวต้องไปงานต่อครับ ก็เลยไม่ได้เอาเสื้อผ้ามา ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเล่นฟิตเนส
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ
นี่ เห็นไหม ว้าว นี่ฮะ เขาบอกไว้เลยว่าฟิตเนส เดี๋ยวเราก็ โอ้โอ้ผม สวัสดีครับ เอารถมา ใช่ครับ
ลองไปดูด้านในก่อนก็ได้
ไม่ได้มาเล่นแต่แค่ขอมาถ่ายลงบล็อก YouTube <laughs> ว่ามันมีห้องฟิตเนสด้วย นี่เลยครับ ก็จะประมาณนี้แหละ แต่คุณต้องมีใบเสร็จก่อนนะ ก็คือไปบอกพี่พนักงานเขาข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ
ขออนุญาตแนะนำโซนนะคะ
ครับผม
โซนริมหน้าต่างทั้งหมดจะเป็นโซน cardio นะคะ สามารถดูทีวีออนไลน์ได้นะคะ
อือฮึอือฮึ
ใช้งาน Netflix ได้ แล้วก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวลองไปดูเลยค่ะจะได้แบบว่าโปรโมทด้วย
<laughs> เอาจริงๆผมผมมารอบแรกผมไม่รู้นะ
อ๋อ ไม่มีใครไม่เขาไม่ได้โทรไปแจ้งเหรอคะ
เอ่อเพราะว่ารอบแรกผมแค่เท่าไหร่อ่ะพันโลใช่ปะ
ค่ะ
ผมก็เลยไม่รู้ผมผมรีบมาแล้วรีบ
ปกติระหว่างรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าสามารถขึ้นมาใช้บริการได้ระหว่างที่รอเช็คระยะเอารถมาเข้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
ก็จะได้ไม่เบื่อและมีกิจกรรมเดี๋ยวเชิญด้านบนได้เลยค่ะจะได้สาธิตวิธีการใช้
อืม โอเค
ค่ะ
สมมติผมเดินขึ้นมาละ
ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
เวลาเริ่มนะคะ ลูกค้ากดคลิก start ได้เลย ด้านขวามือนะคะจะเป็นความเร็วดันขึ้น หรือว่าดันลงค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นความชันนะคะ ดันขึ้นดันลงเหมือนกัน ถ้าลูกค้าจะใช้งานในส่วนของดูทีวีออนไลน์กดตรงนี้ได้เลยค่ะแอป
อ๋อ อือฮึ
อันนี้คือทีวีออนไลน์ค่ะ
อือฮึ
เปลี่ยนช่องกดเมนูได้เลย ก็จะเป็นช่องต่างๆค่ะ
อืม
ถ้าจะกดไปดูอย่างอื่นเน็ตกดเน็ต Netflix
ดู Netflix ก็ยังได้
ก็ login ได้เลยปกติค่ะ
อ๋ออันนี้ผมก็ยังดึงไม่ได้
ก็ใส่ password อีเมลได้ปกติได้เลย
อ๋ออันนี้สำหรับคือ Netflix ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าจะดู Netflix
ครับผม
ถ้าลูกค้าจะดูอย่าง ก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เลย
อืมอืมโอเค
ล็อก
ขออนุญาตถ่ายลง YouTube ครับว่าว่าว่าที่นี่มีแบบนี้ได้ด้วย <laughs> โอเคแล้วถ้าหยุดเราก็หยุดตรงนี้ใช่ไหมโอเคอือ
ใช่ค่ะ ด้านในนี้จะเป็นโซน
อ๋อ
free weight นะคะ
อือฮึก็จะมีพี่ๆเทรนเนอร์อยู่
ใช่ค่ะ ก็มีเทรนเนอร์ให้บริการ
อ๋ออ๋อก็คืออ๋อเข้าใจละเข้าใจละก็จะมีพี่ๆเทรนเนอร์มาบริการได้ด้วยนี่เลยครับถ้าถ้าใครอยากจะคือไม่เสียเวลาแน่นอนครับอย่างน้อยคุณรอคุณก็ไม่เสียเวลาเอ่อมีพี่เทรนเนอร์มาบริการว่าเราควรเล่นท่าไหนดีท่าก็เหมือนฟิตเนสที่เราไปเสียตังค์เลยแต่อันนี้เราไม่เสียตังค์ <laughs> เหมือนเหมือนจะใช้เช่าที่เสียตังค์เลยครับเนี่ย
ถ้าห้องนี้จะเป็นห้องคลาสค่ะ เป็นคลาส อาร์ พี เอ็ม ก็จะเป็นปั่นจักรยานนะคะ จะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักค่ะ
อืม
คลาสนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ burn ไขมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคุณครูนำสอนด้านหน้า แล้วก็จะปั่นตามค่ะ ก็มีปรับความชันความเร็ว
อืม อันนี้อ่ะสมมุติว่าถ้าผมไม่ได้เอารถมาเข้าศูนย์ก็คือสามารถมาได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็เป็น member ปกติเลยค่ะ ของเราก็เปิดเป็น business เลย ก็จะมีแพ็กเกจรายเดือน สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปีค่ะ แล้วก็มีแพ็กเกจเทรนเนอร์
อืม อืมอืม เออมาง่ายนี่ฮะ เพราะบ้านผมอยู่สวนป่านี่เอง
อ๋อ
สวนป่าวิภาวดีนี่เอง
ค่ะ ก็ถ้าว่างๆก็ลองแวะมาใช้บริการได้ ค่ะ
<laughs>
แล้วก็ในส่วนของห้องนี้ห้องนี้จะเป็นห้องคลาสนะคะ ก็จะมี body pump body combat ซุมบ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ห้องนี้
อือหือ
ห้องคลาสของเราจะมีสองห้องถ้าช่วงเช้าก็จะใช้ห้องนี้เป็นหลัก
ครับผม อือหือ
ช่วงเย็นจะใช้อีกห้องหนึ่งค่ะห้องอีกห้องหนึ่งจะใหญ่กว่า
โอ้อันนี้กว้างมากเลยนะ อ่าฮะ เหมือนมาเปิดโลกใหม่ ไม่ไม่รู้นะเนี่ย
ปกติลูกค้าออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ผม มัน มีเวลาน้อยอะครับที่จะออกกำลังกาย
ค่ะ ถ้าว่างก็อยากให้มาลองดู
ก็เลย ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็ มีพี่ๆคอยสอน
ถ้าส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะห้องอาบน้ำของเราจะแยกเป็นผู้ชายกับผู้หญิง ถ้าเป็นส่วนห้องนี้
อืมห้องห้องอาบน้ำอยู่ไหนครับ
ด้านนี้ค่ะด้านนี้จะเป็นของผู้ชาย
โอเค ขออนุญาตนะคะ ก็คือสามารถมาเล่นที่นี่แล้วก็อาบน้ำที่นี่ได้เลย
ใช่ ค่ะ สามารถอาบน้ำแต่งตัวในนี้ได้เลย ขออนุญาตรอด้านนอกนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำนะครับว่า มีไดร์เป่าผมด้วย ก็ มีล็อกเกอร์ โหดูดีอ่ะ อาบน้ำนี่น่าจะที่เขาพี่เขาบอกว่า แยกชายหญิง แยกชายหญิงก็คือ โอเคอ่ะโอเคอ่ะ ก็คือถ้าเราไม่ได้เอา ถ้าเราไม่ได้เอารถไปเข้าศูนย์ใช่ไหมครับเราก็สามารถมาได้ อ่าฮะแล้วอันอันนี้ห้องน้ำ
ถ้าเป็นห้องสุขาจะอยู่ทางด้านนอกค่ะของเราจะแยกกัน
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ ห้องสุขาเดินตรงไปเลยลิฟต์ไปนิดนึงค่ะจะอยู่ทางซ้ายมือเลยเดี๋ยวพาไปดูตารางคลาสนะ
อืม ได้ครับ
ที่แจ้งไป ตารางคลาสอยู่ทางด้านนี้ค่ะ อันนี้ตารางคลาสคลาสแรกจะสตาร์ทที่สิบโมงค่ะถ้าเป็นช่วงเย็นก็จะสตาร์ทที่ห้าโมงเย็น
อืมที่ที่ สตาร์ทสิบโมงนี่คือยังไงครับจะมีเทรนเนอร์มาคอยสอนเราอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะก็จะมีคุณครูนำสอนสิบโมง
อ๋อสิบโมง
ใช่
ถ้าตอนเย็นก็เป็นห้าโมงเย็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จะเป็นในห้องคลาสเมื่อกี้ค่ะ
อืมอืม
ที่พาไปชม
ได้เออ
ถ้าลูกค้าสนใจอ่าของเราจะมีเพจ Facebook อะค่ะลูกค้าก็สามารถเข้าไปชมได้
นี่เลยครับถ้าเพื่อนๆสนใจกันก็ อันนี้ก็ ไลน์ ไอ ดี แอด หรือว่าโทรหรือว่าสแกนก็ได้ครับ โอเค แค่นี้เนาะ ก็ ประมาณนี้แหละครับ ถ้า เพื่อนๆว่างๆนะ ก็มาสรุปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ เอารถมาเข้าศูนย์ที่นี่นะ ก็เอาใบเสร็จตัวเนี้ย ไปแจ้งที่ประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์เขาก็ จะพาเราขึ้นมา แต่ถ้าเราติดใจแล้วเราอยากไปเล่นเองใช่ไหมฮะ หรือหรือว่าเราอยากมาทำเองก็ตรงนี้เลย วิภาวดีครับ โตโยต้าบัสศูนย์วิภาวดีก็คุณก็ตั้งแมป จี พี เอส มาตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็ เราก็สามารถ มาเข้าคลาสได้นะ อย่างที่บอกคือคลาสแรกคือ สิบโมง คลาส อีกคลาสหนึ่งคือ ห้าโมงจะมีเทรนเนอร์หรือว่าคุณครูคอยสอนเราตลอดเวลา เราก็ สามารถมาเล่นแบบถูกวิธีได้ แล้วก็ไม่ปวดไม่เจ็บอะไรได้อย่างเงี้ยครับ ก็ที่นี่ก็ ลอง สอบถามติดต่อเลยครับ ก็คือผมว่าดีนะ ก็คืออันนี้ก็คือวิวข้างนอกแบบเข้าไป อันนี้ก็ทางด่วนโทเวย์อยู่ข้างบน แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสมบัติทัวร์ครับ หรือว่าใครมาไม่ถูกก็ตั้ง จี พี เอส สมบัติทัวร์ เพราะว่า โตโยต้าบัสก็อยู่ใกล้ๆของสมบัติทัวร์เลย ก็คือ มาแบบง่ายๆ ก็คือเสาร์ที่นี่รถไม่ติดแต่จันทร์ถึงศุกร์ติดอยู่ <laughs> ตอนเย็นนะ <laughs> แค่นี้แหละครับ มาคือมาแนะนำคือ ที่นี่มี เอ่อที่ออกกำลังกายอย่างเงี้ย ฟิตเนสอย่างเงี้ย ก็คืออย่างที่ผมบอกไปที่ถ่ายไปให้ดูเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ก็คือของเล่นก็เยอะมากเลยเนี่ย แค่นี้แหละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะถ่ายลงอีกนะครับสวัสดีครับ